สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเซคลิกเรียนนะครับ วันนี้พี่หรือว่าแอดมินก็มาสอนวิธีการตั้งค่าให้เกม One Piece bountry rush นะครับให้กลายเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือภาษาอะไรก็ตามนะครับผมให้เหมือนกับที่เขาทำ ID ขายกันแล้วภาษามันเปลี่ยนนะครับ โอเควันนี้ผมก็จะมาสอนการตั้งค่านะครับผม ให้ภาษาเกมเปลี่ยนนะครับตอนนี้เป็นภาษาไทยอยู่เห็นไหมครับ โอ้ตู้นี้คุ้มนะเนี่ยมาใหม่โอ้โหเศษ20กับ30เลยอันนี้คือคุ้มจริงนะครับผมทำโอเด้งเวล100สบาย โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนภาษากันนะครับตอนนี้เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลย ทั้งเกมผมเลยนะครับเห็นไหมเป็นภาษาไทยเลย โอเคเดี๋ยวเรามาทำให้กลายเป็นภาษาอังกฤษกันก็เราแค่กดออกเกมนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็มาที่การตั้งค่าของเครื่องโทรศัพท์ของคุณ นี่อยู่นี่ครับผมการตั้งค่าเข้าไปนะครับผมเรา search เลยนะครับพิมพ์ไปว่า ภาษานะครับผมอย่างนี้ปึ๊บกด search นี่นะครับผมภาษาและการป้อนข้อมูล บรรทัดที่2นะครับผม ส่วนนี้เลยนะครับผมภาษานะครับ ให้เราเลือกเป็นประเทศที่เราอยากจะปรับนะครับผมก็จะใช้ของ อังกฤษ นะครับนี่ผมเลือกเป็นอังกฤษนะครับแล้ว กดย้อนมาตอนนี้น่าจะเป็นอังกฤษทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูทั้งเครื่อง โอเคเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ทำการ เปิดเกมใหม่อีกครั้งนะครับว่าได้ไหมเรามา test กันแค่ตรง หน้าเข้าเกมก็พอแล้วนะครับโอเค เราเข้าเกมใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาให้ดูนะครับว่ามันเปลี่ยนหรือเปล่า ครับดูไปพร้อมกับผมเลยนะครับ นี้จออาจจะดำนะผมคือเครื่องช้าเรียบร้อยครับผมเปลี่ยนภาษาเรียบร้อยเป็นอังกฤษแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเปลี่ยนตัวเกมให้เป็นอังกฤษแบบเฟี้ยวๆเพียวๆ นะครับถ้าใครไม่อยากให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมาเล่น One Piece ให้ดูนะครับหรือเกมไหนก็ตาม ตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งเกมกลายเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยเย้ เป็นไงฮะสวยปะ ก็เปลี่ยนเหมือนกับตอนนี้เล่นเหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้ feel อารมณ์เล่นแบบเหมือนเล่น patch แรกครับผมตอนนี้ ภาษาเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดูนะครับทั้งหน้าแท็กทั้งตัวละครคือ สวยปังเวอร์เลยนะครับภาษาฝรั่งอังกฤษนะครับคือแจ่มแมวนะครับผมทั้งแท็กทั้งอะไรก็ แจ่มๆเท่ๆแบบนี้นะครับผมทั้งหน้าดูตัวละครก็ด้วยนะครับ feel ชอบแบบนี้มากกว่านะครับผมโอเค ก็นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามให้ด้วย นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า bye bye ครับผมไปลองทำกันดูนะครับ บ๊ายบายฮะ